สวัสดีตอนเช้าๆค่ะทุกคน มาเข้าป่าเก็บเห็ดกันเนาะ วันนี้มาเดินไฮกิ้งนะคะ เจอเห็ดมันปูอยู่จุดหนึ่งนะคะ ก็คงต้องเก็บละไม่งั้นเดี๋ยวจะลืมแล้วว่ามันอยู่ตรงไหน <laughs> ปะมาช่วยกันเก็บนะคะ ไม่เยอะนะคะ นิดเดียวแต่ว่าก็แต่ก็มีให้ลุ้นอยู่นะคะ มาจ้ามาเก็บกันจ้า นู่นบ๊อบเดินช่วยหาอยู่แล้วจ้ะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ฝนตกเยอะมากเมื่อคืน เดี๋ยวเก็บวางตรงนี้ก่อนแล้วก็ โอ้ I break it Bob โอ้ยขาหลุดขาหลุด เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวให้ลุงบ๊อบช่วยเก็บ You can pick it, Bob, and then you can cut on the bottom. เดี๋ยวให้ลุงบ๊อบช่วยเก็บเนาะ
This one you want.
Yeah. นี่เห็นไหมทุกคนตะมุตะมุเก็บวางเก็บวางเนาะอ้าวบ๊อบ you can clean up เดี๋ยวให้ลุงบ๊อบ clean up นะคะ ดูตรงนี้สิโอ้นี่ตะมุตะมิทุกคนเอ้ยอ้าวอันนี้ดอกเล็กมันติดขึ้นมาด้วยเอาแต่หยอกดอกใหญ่ๆเนาะดอกเล็กทิ้งไว้นะคะ Maybe leave the small one here. Yeah. ดอกเล็กมันก็ปล่อยไว้อย่างนั้นนะคะนี่มาเอาตรงนี้จ้ะ อันนี้เขาโตละขึ้นเป็นคู่แฝดเลยทุกคน อ่ะ สวย Yes, Bob. ดอกเล็ก เปิดไว้อย่างนี้แล้วก็อ่ะมาข้างบนนี่จ้ะ เกือบเดินผ่านตรงนี้ ตรงนี้อู้อันนี้โตแล้ว ตรงนี้โตแล้วจ้ะบ๊อบ over here บ๊อบงามทุกคนงาม Can you cut on the bottom and cut in a half, and I want to show people inside how it looks.
In this way?
อ่ะฮะ เดี๋ยวจะผ่าตรงกลางให้ดูตรงข้างในให้ดูนะคะ Just cut and all the way down then. เนี่ยสีข้างในเขาก็จะขาวจั๊วะอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่ข้างในเขานะคะเอาที่เหลือ พยายามที่จะไม่ปัดเอาดอกเล็กออกนะคะ ดอกเล็กนี่จะทิ้งไว้ Here you go, Bob. Here you go. นี่ตรงนี้บ๊อบเขี่ยเจอตรงนี้ ตรงนี้ไม่ได้คิดว่าจะเจอนะเนี่ยพอดีเดิน กะจะข้ามน้ำ นี่ก่อน ดอกเล็กปล่อยไว้แล้วกัน มาดูตรงนี้สิ มีไหมอันนี้มันก็เพิ่งขึ้นมาแบบ เล็กๆอะเล็กมากอันนี้เล็กมาก นี่ปล่อยไว้นะคะ แล้วก็ a lot of small ปล่อยไว้ไม่เก็บปล่อยให้เขาโตนะ มีอีกไหม You see any more, Bob? Oh, behind you, behind you. มันก็หลุดตาแล้วนะ อู้ตายละนี่ดอกเล็กเอามือมาปัดซะอีก อู้มันเห็ดชนิดนี้มันจะบอบบางมากทุกคน ต้องจับเบาๆอ่ะ สวย อ่ะคนตัดจ้ะคนตัด หมวกตัด อันนี้ก็ อันนี้ปล่อยดีกว่าขอนเอาให้เขาโต ปล่อยนะคะ อันนี้มอบอ ชนิดของต้นไม้ที่เรามองหาเห็ดนะคะทุกคนดูข้างบน โซนนี้จะเป็นต้นเมเปิลนะคะ แล้วก็ เป็นต้น hemlock นะคะใบมันก็จะแตกต่างกันเนาะ เดี๋ยวขวัญจะ ให้ดูว่าใบของต้น hemlock มันจะเป็นลักษณะไหนเนาะ Hold on Bob hold on นี่จะเป็นใบของต้น hemlock นะคะ นะจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในอินเทอร์เน็ตเนาะแล้วก็ใบของเมเปิลอ้าวเดี๋ยวมาดูทางนี้ ต้นเมเปิลเดี๋ยวดูใบมันก่อน แล้วมันก็จะเป็นต้นโอ๊ก นี่อันนี้ก็จะเป็นต้นเมเปิลนะคะ ใบมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ You see more? อ้าวน้องบ๊อบหาเจออีกแล้ว โอ้ on the left, on the left. อันนี้ดอกเล็ก อันนี้เอาได้เนาะดอกเล็กไม่เอาละ There you go, Bob. ฝนมันเพิ่งตกเมื่อวาน ตกเยอะมากช่วงนี้ฝนตกติดติดกัน บางทีมันก็หลุดตาก็ต้องมองหาถ้าเห็นมัน โผล่หัวเหลืองๆขึ้นมาอย่างนี้ทุกคน อย่างเงี้ย Bob, I want to leave it because it's not big enough.
Yeah, leave the small one.
หืม นะเห็นไหมมันดอกมันตะมุตะมิอยู่ทุกคนเอ้ย ปล่อยไว้นี่แหละ นะ ดอกตะมุตะมิ อันนี้อีกให้มันโตดีกว่าขวัญอยากเห็นมันดอกมันแบบบานสวยๆนะเนาะ แงะ แงะ เอาใบไม้ออกให้เขาโตขึ้นมานะ อย่าว่ากันนะคะทุกคนไม่เก็บปล่อยให้เขาโตก่อนนะคะ อันนี้ดอกนี้พร้อมเก็บนะคะ แต่ว่าดอกเล็กๆมันเยอะมากทุกคนเดี๋ยวขวัญจะเอาดอกนี้ ดอกน้อยเห็นไหม ฝนมันตกเมื่อคืนนะทุกคนเห็ดขึ้นแบบเต็มเลยอ่ะ นี่ดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆบ๊อบเหยียบใส่ตรงนี้ <laughs> โอ้ยสงสารสงสาร นี่ เห็นไหม ปล่อยไว้ปล่อยไว้ปล่อยไว้ อันไหนเล็กๆผมจะไม่เก็บ บ๊อบบอกว่าเจอเพิ่มอีก เว้เว้ อ้าวนู่นอันนี้กำลังดีเลย นี่กำลังดีเลย นี่ก็บ๊อบ คนตัดขาเห็ด
Over there?
That's too small. Leave it. อันนี้มันเล็กไป Why don't oh yeah, be careful. กลับบ้านกันจ้าทุกคน น้ำตกสวยมาก ต้องใส่บูทสูงๆมาเนาะ เพราะว่าเห็นไหมเปียกแล้วเนี่ย